สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล วันนี้คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล จะนำเหรียญหายาก ราคาเกินหน้าเหรียญขายได้ มีร้านรับซื้อ ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญที่ทางช่องสมาคม ชาแนล ทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ก็มาดูนะครับเหรียญแบบไหนที่ขายได้นะครับ เหรียญทั้งหมดนี้นะครับเป็นเหรียญย่อย เป็นเหรียญรายย่อยที่ร้านรับซื้อเขาก็ซื้อไปเก็บสะสมนะครับ ราคาเกินหน้าเหรียญนิดๆนะครับ หลายๆคนก็อาจจะไม่สนใจนะครับ แต่ทางช่องสมาคม ชาแนล นะครับ สนใจติดตามช่องนี้มาตลอดจนได้เก็บสะสมนะครับ ก็ในช่วงนี้ก็พร้อมที่จะแบ่งปันส่งไปให้ทางร้านที่รับซื้อแล้ว จึงมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เป็นอีกแบบหนึ่งที่พิสูจน์ให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเป็นเหรียญที่ขายได้จริง ถึงจะหายากก็ขายได้ถึงราคาไม่แพงนะครับ แต่ก็มีหลายเหรียญนะครับ ก็พอขายนะครับ พอได้ราคาที่ได้ก็เป็นการใช้จ่ายในการจัดส่งอีกส่วนหนึ่งก็จะเหลือนะครับ ครับอันดับแรกนะครับก็ต้องมีเหรียญหลักก่อนนะครับ ถึงจะขายได้นะครับ เหรียญหลักก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ ก็มีอยู่หนึ่งเหรียญนะครับ ราคา เหรียญละ หนึ่งร้อยบาท นะครับทางร้านเขา ไม่ได้ซื้อหนึ่งร้อยนะครับ ซื้อแปดสิบบาทแต่ผมขอ ผมขอหนึ่งร้อยบาทไม่รู้ทางร้านจะพิจารณาให้หรือไม่นะครับ ต่อมาก็เป็น เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองชนิดสิบบาท นะครับ เป็นเหรียญหลักนะครับ ก็ผมมีจำนวนสองเหรียญ ทางร้านรับซื้อเหรียญละสามสิบบาท ครับ ต่อมาก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับชนิดสองบาท นะครับมีจำนวนทั้งหมดสิบห้าเหรียญ เหรียญละเจ็ดบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดชนิดสองบาท นะครับ มีทั้งหมด ห้าสิบเหรียญ เหรียญละห้าบาท ต่อมาก็เป็นชนิดสิบบาทรายย่อย ชนิดสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จำนวนสองเหรียญ เหรียญละสามสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า สี่เหรียญอันนี้ก็หายากพอสมควรนะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ เหรียญละสิบสองบาท นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก สี่เหรียญอันนี้ก็หายากเหมือนกัน เหรียญละสิบสองบาทเช่นกันสามสิบเก้า ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เจ็ดเหรียญเหรียญละสิบสองบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ อันนี้ก็ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับมีอยู่ยี่สิบเหรียญเหรียญละสิบสองบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามมีอยู่สี่เหรียญ เหรียญละยี่สิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่มีอยู่ ห้าเหรียญ มีอยู่ห้าเหรียญเหรียญละสิบห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีอยู่ สิบเหรียญเหรียญละสิบสองบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีอยู่สิบเหรียญ เหรียญละสามสิบบาท แล้วก็ชนิดห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก หนึ่งเหรียญ เหรียญละห้าร้อยบาท อันนี้ยังไม่ทราบราคาจากทางร้านที่รับซื้อนะครับ แต่ปกตินะครับ ขายไปทางร้านอื่นๆก็ ห้าร้อยบาทนะครับ ไม่รู้ว่าทางร้าน ร้านนี้จะพิจารณาให้อย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแนะนำนะครับ ก็มาสิบบาทวาระต่างๆนะครับ มีสิบเหรียญนะครับสิบบาทวาระต่างๆนะครับ สิบบาทวาระต่างๆ มีสิบเหรียญ ส่วนสิบบาทวาระต่างๆ ไม่รู้ทางร้านเขารับซื้อหรือเปล่า ถ้ารับไม่รู้ว่าเหรียญละเท่าไหร่ยังไม่ได้มีราคานะครับ ก็นำมาทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับชมกัน เป็นข้อมูลว่าขายได้อย่างไร ราคาทำไมถูกจัง หาก็ยากอะไรประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับก็เพื่อนๆก็จะได้รับข้อมูลไปพอสมควรสำหรับเหรียญที่เป็นเหรียญที่เป็นเหรียญเสริมนะครับ หรือว่าเหรียญย่อยๆทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็ราคาเหรียญละสิบสองบาทนี้ ก็หายากพอสมควรแต่มันพอหาได้นะครับ ทางร้านก็ซื้อไปก็ไปไปเก็บรออนาคตนะครับ ไม่ได้มีกำไรอะไรเยอะแยะมากมาย ตามที่ผมติดตามคลิปทางร้านนะครับ ก็ขอทำความเข้าใจให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่ขายเพราะอะไรนะครับ ที่ผมขายเหรียญละสิบสองบาท เพราะอะไร เพราะว่าที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่ผมติดตามช่องของป้านาฏนะครับ ผมก็ไม่ได้เก็บ ตั้งแต่ต้นไม่ได้เก็บนะครับ ก็ปล่อยไปในราคาสิบบาทไปหมุนเวียนอยู่ต่างๆนานานะครับ พอผมมาดูคลิปหนึ่งนะครับ ทางร้านเขาบอกว่าขายได้ตามปีพศทั้งหมดนี้ แต่ต้องมีเหรียญต้องต้องมีปีพศหลักสี่หนึ่งกับสี่สองนะครับผมก็เลยได้ปีสี่หนึ่งปีสี่สองมาผมก็เลยเก็บ เก็บก็ตามที่เพื่อนๆได้รับรู้รับทราบนี่แหละนะครับ ก็เก็บก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ มันก็หายากนะครับก็เลย ช่วงนี้ติดต่อไปทางร้านแล้ว นะครับ ร้านก็อนุญาต เปิดเผย นะครับข้อมูล เกี่ยวกับเหรียญเกี่ยวกับราคารับซื้อเกี่ยวกับ การซื้อขายหรือเกี่ยวกับช่องนะครับ ทางร้านป้านาถก็ ยินดีนะครับยินดีให้เปิดเผย นะครับ ทีนี้นะครับ ทั้งหมดนะครับเพื่อนก็เห็นแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็เป็น ร้าน ที่จะต้อง อ ให้เพื่อนๆได้รู้จักก็คือ ร้าน ป้านาถนะครับคุณ จิตรนาถ พึ่งไป นะครับ แปด ทับสี่สิบเจ็ดหมู่สิบหกซอยคลองหลวง ชุมชนเทพประทาน ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี สอง หนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์ นะครับเนี่ยคือที่อยู่นะครับผมจะทำการส่งเหรียญทั้งหมดนี้นะครับใน สองสามวันนี้แหละนะครับ ก็เก็บมาเยอะแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ขายเอาทุนมา เพื่อที่จะได้ดำเนินการหาเหรียญต่อ นะครับก็คลิปนี้นะครับก็ฝากให้เพื่อนๆนะครับได้ติดตามนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากทราบข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับเหรียญชนิดไหนแบบไหนอย่างไรขายได้ร้านที่ไหนรับซื้ออะไรอย่างนี้นะครับก็ติดตามช่องสมาคม ชาแนล นะครับเพื่อนๆก็จะได้ข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับ ช่องสมาคม ชาแนล นะครับก็เป็นช่องที่ไม่ได้รับซื้อ นะครับ ขายอย่างเดียว นะครับแล้วก็ให้ข้อมูล นักสะสมคนรุ่นใหม่นะครับเนื่องจากผมเป็นคนรุ่นใหม่ คลิปใหม่ช่องใหม่นะครับ ยังไงก็ฝากให้เพื่อนๆนะครับได้ติดตามรับชมกันต่อไป สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้านะครับจะมาทำคอนเทนต์ในการ แพ็คกล่อง ส่งเหรียญให้ ร้านป้านาถ ร้านที่รับซื้อเหรียญ ในคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ